ครับ สวัสดีครับ บันทึกณวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน ปีพุทธศักราช 2567 กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงปู่ดุลย์ อตุโลนะครับ หรือสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระราชวุฒาจารย์ นะครับ พระวิปัสสนาคณาจารย์นะครับ ที่เป็นนะครับ1ใน108กองทัพธรรมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอันเตวาสีวิหาริกธรรม หรือเป็นลูกศิษย์ในองค์หลวงปู่มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับ แม่ทัพกองธรรมพระวิปัสสนาใหญ่ นะครับ หลวงปู่ดุลย์อตุโลนะครับ ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่2ที่สืบทอดต่อเนื่อง นะครับ ปฏิปทานนะครับ วัดปฏิบัติในสายของพระป่าหรือพระวิปัสสนาจารย์นะครับ พระป่าก็คือพระ อรัญญวาสีนะครับ ผู้ถือวิปัสสนาญาณนะครับ เป็นอารมณ์นะครับ เป็นอารมณ์ ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับ ถือมีความน่าสนใจในการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะตามแบบอย่างตามแบบแผนนะครับ การสั่งสอนบอกธรรมนะครับ การสั่งสอนบอกธรรม การอบรมนะสมถะสมาธิวิปัสสนาญาณนะครับ อย่างถูกต้องนะถูกต้องตามนะตามพุทธบัญญัติ นะครับ วันนี้นะฮะเราก็คงจะต้องนะครับ คงจะต้อง มาเชื่อมโยงนะครับ กับเรื่องราวที่เราจะได้บอกกล่าวเล่าถึงกันก็คือเรื่องราวของ พระกิ่ง นะครับ พระกิ่งพุทธปริตรนะครับ พระกิ่งพุทธปริตร นะครับ พระกิ่งที่มีพระพุทธลักษณะสวยงามนะครับ สวยงาม ตามที่สำนวนต้นเขามีเอาไว้แล้วสามารถที่จะไปศึกษาได้นะครับ วันนี้ผมก็คงจะมีนะฮะมีมุมมอง มีแง่คิดนะฮะในการที่จะนำเสนอนะครับ ในส่วนที่เขายังไม่ได้เสนอกันนะครับ ถือว่าการจัดสร้างพระกิ่งเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นฝีมือ ในพุทธศิลปะนะครับ ที่แบบประยุกต์นะครับ แบบประยุกต์ ก็มีทั้งนะครับ เป็นพระพุทธลักษณะที่ผสมนะฮะคันธราชกับผสมจีนนะต้องบอกงี้ผสมจีน นะครับ ก็พระพุทธลักษณะก็เป็นพระ ปางนั่งสมาธิขัดเพชรนะฮะปางนั่งสมาธิขัดเพชรนะครับ ก็ครองจีวรแบบ นะฮะคันธราชนะครับ ไม่ใช่ของจีวรแบบจีนนะ แบบไม่ใช่แบบว่าพระกิ่งโดยทั่วไปนะครับฐานบัวก็จะเป็นฐานบัวบาน นะครับ ชั้นเดียวนะครับ นะครับก็มีการจัดสร้างทั้งเนื้อทองคำนะฮะราคาก็น่าจะเป็นหลักล้านเนื้อเงินราคาน่าจะหลักแสนนะครับและเนื้อนวโลหะราคาก็น่าจะอยู่ในหลักหมื่น นะครับเราวันนี้เราก็ภาพรวมกันก่อน ครับภาพรวมกันก่อน นะครับแล้วบางท่านบางคนก็บอกว่ายังมีนะฮะยังมี นะครับยังมีเนื้อตะกั่วลงพิมพ์ นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ เพื่อสมทบทุนนะสมทบทุนนะครับ ในการสร้างอาคารนะครับอาคาร สงฆ์อาพาธนะครับในการรักษา นะครับรักษาธาตุขันธ์สังขาร นะครับของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ ของโรงพยาบาลสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับก็ได้ไปกราบเรียนขออนุญาตในการจัดสร้างจากหลวงปู่ดุลย์อตุโลเมื่อปีพุทธศักราช 2515 นะฮะดังนั้นพระกิ่งนี้มีอายุ นะครับ 52 ปี นะครับถือว่า นะครับ เป็นพระกิ่งที่เราต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะครับก่อนที่จะเล่นหาเก็บสะสม นะครับพระเป็นพระกิ่งพระหลักพระยอดนิยมและเป็นองค์ต้นแบบนะครับองค์ต้นแบบ นะครับ สำหรับพระกิ่งพุทธปริตรนะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจดังนั้นเราก็คงจะมีมุมมองนะครับมุมมองที่แตกต่างออกไป นะครับ ที่เราจะพรรณนากล่าวถึง นะครับพรรณนากล่าวถึงก็ นะครับผมลดขนาดนิดหนึ่งนะครับ ได้ไหม เต็มเกิน ไม่เป็นไรพอได้พอประมาณ นะครับ ก็ปรากฏที่ดอกบัวนะฮะดอกบัวนะครับ ดอกบัวก็ยังมีพระอักขระล้อมนะครับ ก็ถอดกันมาว่าอย่างนี้นะครับ สยสะ ปุยะอาจะ สยสะปุยะอาจะนะครับ เป็นพระอักขระที่มีอยู่7ตัว นะครับ7ตัว นะฮะเมื่อมี7พระอักขระนะครับก็คือหัวใจของ7ตำนาน นะครับหัวใจ7ตำนานหรือนะหรือหัวใจพระปริตร นะครับหัวใจ7ตำนานนะครับดังนั้นนะฮะ นะครับ พระสูตรพระปริตรที่เป็น7ตำนานเนี่ยนะฮะ ที่บรรดาพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะฮะอุบาสกอุบาสิกานะครับฆราวาสธรรมใช้เจริญภาวนา นะครับเป็นพระพุทธมนต์นะครับ ก็จำนวน7บทประกอบด้วยนะครับ1มงคลสูตรนะครับ นะครับพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของความมงคล38ประการขึ้นต้นด้วยว่าเสวนาจะพาลานางปัณฑิตานาจะเสวนา นะครับปูชาจะปูชนียานางปัณฑิตา นะเอวมังคัมเอมังเอวังคลมุตตมังนะครับก็ประกอบด้วยว่าเสวนาก็คือการไม่คบคนพาลนะครับการไม่คบคนพาลอเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาลคบแต่บัณฑิตบูชาคนที่ควรบูชา นะครับ นะฮะ บทที่2รัตนสูตรนะครับรัตนสูตรก็ถือว่าเป็นพระสูตรที่มีความสำคัญแล้วก็มีตำนานมีประวัติมีเรื่องเล่า นะมาแต่ครั้งสมัย ครั้งพระพุทธกาลนะครับก็ขึ้นต้นโดยวายานีทัพพุตานิ สมาคตานิภุมมานิวานะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นพระสูตรที่มีความสำคัญนะครับ ในการนะครับปราบโรคภัยไข้เจ็บนะครับ กรณียเมตตาสูตรนะครับกรณียเมตตาสูตรก็คือพระสูตรที่ว่าด้วยความเมตตา นะครับก็ขึ้นต้นด้วยกรณียมัตตกุสเลนะยันตังสันตัง อัตถัง นะครับ สุโกอวสุโจจะฟามุตตติมานีนะฮะเป็นพระสูตรที่ให้แผ่เมตตาให้แก่บรรดา นะครับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะเพื่อให้การรับการป้องกันตัวนะครับ บทที่4คันธปริตนะคันธปริตเราน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ก็เป็นบทที่ขึ้นต้นด้วย วิรูปักเคหิเมเมตังเมตังโบลาปเทหิเมนะครับ ก็กล่าวถึง พญานาคสี่เหล่านะครับ สี่ตระกูลนะครับแล้วก็ในบรรดาพวก งูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขาบแมลงป่องสัตว์ที่มีพิษหนูสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับก็จะได้ไม่มาทำอันตรายใดๆนะครับ ทัชชังคสูตรนะครับทัชชังคสูตรทัชชังคะ นะครับทัชชังคะนี่ก็แปลว่าธงชัยนะครับก็เป็นการระลึกนึกถึงนะครับคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะถ้าเราเกิดความกลัวนะครับ เกิดความกลัวเกิดอาการขนพองสยองก็ให้เจริญทัชชังคสูตรนะฮะก็เอามาใช้ทำเป็นพยัญธงชัยนะครับ บทที่6อาตานาติยสูตรนะครับอาตานาติยสูตรน่าจะเป็นที่ทราบกันดีนะฮะเป็นพระสูตร นะครับที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ถวายแก่พระพุทธเจ้าเพื่อให้ภิกษุสงฆ์นะครับได้เจริญนะสำหรับป้องกันพูดผีปีศาจยักษ์เกเรคนธรรมเทวดา มิจฉาทิฏฐินะครับจะได้ไม่มารบกวนในการบำเพ็ญภาวนาสมาธิ นะครับปฏิบัติกรรมสมถกรรมฐาน นะครับบทที่7อังคุลิมา ลสูตรนะครับ องคุลิมาลสูตรก็เป็นพระสูตรที่เกี่ยวกับองคุลิมานนะครับ จอมโจร999 นิ้วนะครับ ถ้าเราลองศึกษาประวัติศึกษาตำนานพระสูตรแล้วเราก็จะเข้าใจนะครับเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้นะครับก็ขึ้นต้นโดยว่ายะโตหังภักกินียา อาริยชาติยา ชาโตนะครับก็คือว่าดูก่อนน้องหญิงตั้งแต่เราเกิดมาในอริย ชาติเราไม่เคยได้บิดเบียนผู้ใดเลยขอความสวัสดีจงมีแก่น้องหญิงและครรภ์ของน้องหญิง นะครับก็เป็นบทที่เขาเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ให้ผู้หญิงคลอดลูกง่ายนะครับ ดังนั้นเราก็ได้กล่าวถึงกันและใน7บทนะครับก็ลองไปศึกษาหาความรู้ต่อยอดนะครับในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธศาสนา นะครับก็ควรจะได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจในเรื่องของ พุทธประวัตินะพุทธประวัติ หลักธรรมข้อธรรมหมวดธรรมนะหลักศีลข้อศีล นะครับให้ได้แจ่มแจ้งนะครับให้ได้แจ่มแจ้งรวมถึงเรื่องการประกอบศาสนพิธีในพิธีกรรมต่างๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะฮะโดนหลอกเหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ นะครับ ก็หลอกได้กับคนโง่แถมคนโง่ต้องมีตังค์ด้วยนะฮะเข้าคอร์สเข้าอบรมนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ว่า อาจารย์หนองในนะ เขาเรียกกันอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมก็เนี่ยเขาเรียก อะไรก็ไม่รู้นะผมเรียกของผมนะว่าอาจารย์หนองในนะครับ เราก็อย่าให้เขาไปโดนหลอกธรรมะของพระเจ้าเนี่ยนะไม่มีราคา นะครับตีค่าเป็นราคาไม่ได้นะครับท่านก็มีแต่ให้ฟรีให้ไปโดยไม่มีหวงแหนนะครับไม่ใช่ว่ามาตั้งคอร์สเท่านั้นเท่านี้ นะครับเอาพระนิพพานมาขายกันนะครับเอาอะไรหารมาขายกันมาหลอกขาย มา เชื่อมจิตเชื่อมใจเชื่อมนู่นเชื่อมนี้แล้วมาทำเป็นโอ้ อะไรนะเรื่องดราก้อนบอลน่ะนะฮะ ไอตัวเอกของมันอะไรเนี่ยไอ้ดราก้อนบอลเนี่ยนะฮะ เป็นโงกุลหงอคงอะไรเนี่ยโงกุลอะไรเงี้ยนะฮะสามารถที่จะมีปรจิตรู้จิตวาระจิตโอ้โห นี่มันถึงในระยะอภิญญาญาณแล้วนะไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะถึงอภิญญาญาณนะ ง่ายๆถ้าสามารถรู้บรรลุแล้วนะ เอาง่ายๆคุณเข้าไปคานเข้าไปขอเลย2ตัวล่าง3ตัวบน เอาลองง่ายๆเลยถ้าเป็นผู้รู้แล้วนะฮะเป็นผู้รู้แล้วเป็นผู้สัพพัญญูรู้ทุกอย่างนะครับ นะฮะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าอนาคตังญาณเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นะครับ ก็ต้องได้นะเขาเรียกว่าอตีตาคสญาณครับ ปัจจุปันนาสญาณแล้วก็อนาคตังญาณ นะครับ ต้องได้รู้นะฮะก็ ลองดูนะครับ เราคนไทยคนพุทธ นะครับ ต้องศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน ผมยังไม่ได้ให้เครดิตเจ้าของภาพ นะครับ เครดิตเจ้าของภาพที่เขาฝากเอาไว้ก็คือคุณ ศิริศักดิ์พิชัยกุลหรืออ้อมลำไปมาศ นะครับ ก็ถือว่าได้หยิบยกขึ้นมาทำงานกัน นะครับพอดีเลย ผมให้ดู นะครับ ให้ดูโค้ด ครับ ก็เป็นรูปนะคบเพลิงงูชูคบเพลิงนะแล้วก็เป็นรูปโค้ดงูชูคบเพลิงความชัดเจนความเป็นยังไง นะครับ ก็ถือว่าพระอันนี้เล่นยากนะมีของเก๊ นะครับมีของเก๊นะครับอย่างที่ผมบอกอะเนื้อทองคำราคาหลักล้าน นะครับเนื้อเงินราคาหลักแสน เนื้อนวโลหะราคาหลักหมื่น นะครับ ก็คงจะ ไม่ได้พบเห็นเจอกันโดยง่ายนะครับ ถ้าท่านใดมีบุญบารวาสนาบารมีก็จะได้ครอบครองนะครับก็คงจะประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใด นะครับ ก็ขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับ นะครับโดย กว้างขวางอย่างมีเชิญชั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดำรงสติปัญญาใช้สติปัญญามากกว่าใช้ศรัทธานะครับ ก็ให้สติปัญญานำหน้าศรัทธา ตามหลังนะครับ ท่านก็จะได้ไม่หลงเชื่องมงาย นะครับก็ใช้โยนิโสมนสิกาคือการพิจารณาอย่างแยบคาย นะครับใช้กาลามสูตรความเชื่อโดยเหตุผลตามพระพุทธศาสนา10ข้อนะครับ ก็คุณก็ต้องทำความเข้าใจกันตรงนั้นด้วยสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ